ตั้งแต่มีลูกนะแม่เป็นหมาหัวเน่าเลยทุกคนทุกวันเนี้ยรู้ไหมเนี่ยของเขิงอะไรคือแม่เป็นคนแบกเนี่ยล่าสุดคือเรามาเที่ยวกันแล้วคือแพลวเป็นคนแบกของโอ้โหอุ้มลูกดูดิอารมณ์แบบว่าคือเห่อทั้งเห่อทั้งรักทั้งหลงทั้งแบบเป็นคนแบกของคือแม่จะเป็นยังไงก็ช่างอะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ลองดูเดี๋ยวแพลวแกล้งทำเป็นสะดุดนะโอ๊ย ดูดิ โอ๊ยปวดขา
โอ้ย ถ้าเกิดเดินไม่ไหวก็เข้าไปนอนคอยที่ห้องไป
<laughs> โอ๊ยก็เดินช้าๆหน่อย
โอ้อยากไปดูน้ำแล้วเนี่ย
โอเค โอเคโอเคดูแล้วกัน คือแล้วแต่แพลวจะไปไหนก็ไป เนี่ยซานเนี่ยแต่งตัวสวยๆมาเลยเนี่ยคือแบบเฮ้ยคุณพ่อเห็นแล้วแบบเออจะแบบว่ามีอะไร อะไรงี้ไหมคือไม่มีอู้ดูดิ ไปนู่นแล้วคนไปดูเลยว่ามันสนใจแพลวมากน้อยแค่ไหนไปดูชีวิตประจำวันของแพลวนะที่แพลวต้องเจอแต่ละวันเนี่ย
นุ่มไหมหมอนนุ่มไหมถึงที่พักใหม่แล้วค่ะ ชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมคะเบบี้สเลชอบไหมคะ เดี๋ยวเราแม่ยกของแป๊บนึง
ไม่ช่วยเขายกไง
เอาก็ยกได้ยกมาขนาดนี้แล้วจะยกไหนจะเป็นอะไรไปแล้ว อะไร โอ้โหคุณแม่เก่งมากคุณแม่เก่งมากยกเองก็ได้
ตัว
จ้ะ
ยกของเป็นหน้าที่ตัวไหมดูลูกมันก็เป็นหน้าที่เขาไม่ใช่หรอ
เอ้า เขาฝึกไงร่างกายจะได้แข็งแรง
ตั้งแต่มีลูกตัวไม่สนใจเขาเลยนะตัวปล่อยให้เขาแบบทำงานเหมือนเขาไม่ใช่แม่เหมือนทุกวันนี้เขาเป็นคนใช้แล้วอ่ะ
พอเอิร์ธไม่ช่วยดูเดี๋ยวจะมาหาว่าไม่สนใจลูกอีก
ก็ช่วยดูก็หมายถึงว่ายกของเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่แมวไหมอ่ะเราก็หนักเหมือนกันนะ
เอิร์ธจะดูลูกก็แบ่งหน้าที่กันไปเลย
ก็ ตัว
แบ่งหน้าที่กันไปตัวมีหน้าที่ปั๊มนมก็พอเหลือให้เอิร์ธจัดการเอง
แล้ว ปั๊มนมก็พอแล้วยกของล่ะ
ก็ยกของด้วยแต่หน้าที่เลี้ยงลูกก็คือไม่ต้องเดี๋ยวเอิร์ธจัดการเองตัวจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงเหนื่อยแค่ปั๊มนมมือก็พอแล้ว
แล้วยกของอ่ะ เมื่อกี้เขายกมาหมดเลยเนี่ย
โอ้โหคุณแม่เก่งมากทำได้โอเคถ้าเกิดยกไม่ได้ก็เดี๋ยวเขาก็ลงมายกเอง
เออเขายกไม่ได้เขาเอาลงไปไว้ข้างล่างใหม่แล้วตัวก็ยกไปล่ะ
จะบ้าหรือไงขยันเข้าลงไปดิ ขยันแม่ก็ลงไปสิคะ อ๋อ หนูจะคุยกับพ่อ เนาะใช่ไหมคะ เบบี้สะแลเบบี้สะแล
เย็นนี้กินอะไร
เลือกเลยจ้ะ
กินหม่าล่าไหมชาบูอาหารจีนหรือกินเขา
君の虜になってしまえばきっと。
หมาล่าดีกว่า หมาล่าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นพาไปดูบรรยากาศที่บึงข้างล่างนะคะ
แล้วเขาก็แต่งตัวสวยๆก็ได้ใช่ไหม
โอ้ยไปจัดกระเป๋าก็ไปเปิดกระเป๋าเก็บของให้มันเข้าที่ไป เนาะ อืมอืม
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
เอาไปเก็บกระเป๋าสิจ๊ะ
โอ้ยเขาก็เหนื่อย
จะได้นั่งพัก เนาะแม่เนาะ จะได้นั่งพักเนาะ ไปเก็บของให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ไปชี้
ไว้นี้แหละจะใช้เลยก็ค่อยหยิบ
อืมหอมยังชื่นใจจังเลย
ออกไปถ่ายรูปเล่นข้างนอกกันไหม
แล้วก็ถ่ายรูป story กับลูกแป๊บถึงแล้วค่ะ หนูถึงโอ้ยแป๊บนึงนึงถ่ายกับลูกถึงแล้วค่ะหนูถึงแล้วค่ะ
เย้ ใช่ อะไร
โอ้ย จะถ่ายกับลูกสองคน
ก็เขาด้วยไงก็เราสามคนไงตัวถ้าไม่มีเขาแล้วตัวจะมีลูกได้ยังไงแล้ว
เย้ เย้ เย้
ส่วน 89 ที่นี่มีโบนัสมาแจกให้เยอะมาก มีเกมให้เล่นมากกว่าพันเกมเลยสมัครสมาชิกได้ไม่มีขั้นต่ำ สมัครตั้งแต่ 300 ขึ้นไปรับสิทธิ์หมุนวงล้อเสี่ยงโชคทันทีถอนออโต้รวดเร็วทันใจ มั่นใจได้100%มีบริการให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะสำหรับสมาชิกใหม่ก็รับโบนัสไปเลย 20%ฝาก 300 ขึ้นไปลุ้นรับโบนัสทันที 1,000 บาท ฝาก 1,000 ขึ้นไปลุ้นรับโบนัส 5,000 เลยนะทุกคน เท่าไหร่ก็เล่นได้พร้อมรองรับระบบ True Money Wallet อีกด้วย สมัครสมาชิก add ไลน์ได้เลยที่ @swa89 อย่าลืมไป add ด้านหน้านะคะ
เย้
ถ้าไม่มีเขาแล้วตัวจะมีลูกได้ยังไงเรา
เย้ พี่พ่อเลี้ยงเดี่ยว
คลอดมาจากแล้วกัน
เอะไร
นี่ โอ้ย
ไปเก็บกระเป๋าไปเดี๋ยวให้หยุดเดี๋ยวให้ได้ ไปเก็บกระเป๋าก่อน
อุตส่าห์แต่งตัวสวยมาเยอะอยู่นะ
เอากระเป๋าเก็บเข้าที่ อืม
อืม
อืม อืม อืม
มันไม่มีอะไรต้องเก็บเลย
ตัวเอาขวดนมลูกไปล้างก่อนไป ไป
ก็เลยบอกว่าเขาหน้าที่แค่ปั๊มนมไง
ลูกจะได้กิน ให้เขาไปล้างเนี่ยใครจะดูลูกล่ะ
เขาเอง
แต่เขาจะดูเองเขาไม่อยากให้ลูกค้าสายตาเขา
เขาก็แม่นะ
หน้าที่แม่ไงล้างขวดนมเชิญครับ อาจจะได้มีแรงจะได้มีกำลังใจ โอเคไหมนะ ไปล้างขวดนม
โอเคมีอีกไหมมีขวดไหมเดี๋ยวไปล้างขวด
เออไปล้างขวดนมมาก่อนไป
ไป ลูกไม่ร้องลูกอยู่คนเดียวนะไปเร็วลูก
ไม่เอาอย่า
มา
ไม่ไป
ลูกไม่ร้องลูกไม่ร้องมาเร็ว